สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
<laughs> สวัสดีค่ะพี่ปู
<laughs> สวัสดีค่ะพี่หนิง
สวัสดีพี่น้องคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านเนาะนะคะกลับเข้ามาพบพ้อกันคือเก่าค่ะพี่น้องมาทุกวันค่ะได้เวลาก็มาแล้วพี่น้องอยู่บ่ได้
ค่ะ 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 อืม แม่นค่ะ
คิดฮอดหลายนะคะ
<chuckles> คน
<laughs> คิดฮอดหลาย
คนเคยเห็นกันซุมื้อเคยเว้ากันซุมื้อก็คิดฮอดกันตั่วเนาะ
ค่ะนะคะ มานั่งหน้าจอทีวีแล้วเปิดโอ๊ยก็บ่ได้หมุนหนีไปไสจักเทื่อเด้อสาวหนิงนะคะ
ค่ะ อืม จ้ะ
เปิดทีวีช่อง 123บุญจันทร์พรรณีค่ะพี่น้องทีวีของเราทุกคนนะคะเฮาภูมิใจหลายค่ะพี่น้องที่ทีวีช่องนี้นะคะเกิดขึ้นมาให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งได้ชมนะคะสิ่งที่ดีๆพี่น้อง
นั่งท่าเบิ่ง ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม
มีสาระหลากหลายข่าวสารความบันเทิงทุกสิ่งทุกอย่างนะคะเบิ่งได้เบิดครบ
มีครบทุกอรรถรสนะคะ
ค่ะ นะคะ
แล้วก็ ทางด้านหมอลำจั่งซี้ก็ม่วนเดะ อีแม่อีพ่อนี่เพิ่นมักหลายหมอลำกลอน
ค่ะ มักหลายแม่นนะคะ
หมอลำกลอนซิ่งแหน่ นักร้องก็นักร้องเก่าว่าซั้น โอ๊ย คิดฮอดแต่เป็นบ่าว คิดฮอดแต่เป็นสาว ได้แต่ไปจีบสาวใหม่ใหม่แต่อายุ15-16 พู้นแหม <laughs> ค่ะ
เออ บ่แม่นมักตั้งแต่ไทบ้านเราเดะ บ่แม่นมักตั้งแต่ไทบ้านคนอีสานบ้านเราเดะพี่ปูนะคะคนภาคอื่นก็มักคือกัน
จ้ะ อืม ค่ะ เพิ่นก็เบิ่งคือกัน
นะคะเพิ่นก็เบิ่งคือกันค่ะเพิ่นมักคือกันหาดูได้ยากนะแบบนี้พะนะ <laughs> ค่ะ
แม่นค่ะ อืม หือ พี่หนิงไม่ใช่ลูกค้าโทรกลับมาติพี่หนิง
<clears throat> ค่ะก็ลองดูเนาะนะคะ
ไหนล่ะ หือไส
เยี่ยมยามถามข่าวรายการของเราค่ะนะคะ
อืม
โทรไปเยี่ยมยามถามข่าวกัน
ไสเหรอ เบิ่งก่อนเด้อ เพิ่นโทรมาแต่ไสคือจั่ง
นึก
หือ หวัดดีค่ะ
สวัสดีเจ้าว่าไงจ้า
ฮัลโหลค่ะ
ครับ ว่าไง
อ่า <chuckles> ขออภัยนะคะ อยู่จังหวัดไหนน้อ
อยู่นครจ้ะ
เอ๊ยนคร
นคร
นครศรีธรรมราชจ้ะ
อ๋อ นครศรีธรรมราช
อาจจะโทรไปบ่ <laughs>
ขออนุญาตนะคะ คุณพี่
จ้ะ
ได้ซื้อยา DLC ไปทานไหมคะ
ซื้อไปสองรอบ
เออ
อืม ซื้อมา2กล่องหรือว่า2รอบ
สองรอบจ้ะ
2รอบ ครั้งละ5กล่องใช่ไหมคะพี่
รอบแรกซื้อสักสองกล่องว่าเท่าไหร่ไม่รู้จำไม่ได้แต่รอบสองซื้อ
อ๋อ 2 กล่องนะคะ มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการปวดตรงไหนคะคุณพี่
มันเป็นเกี่ยวกับประสาทเส้นอ่ะพวกมันเป็นโรคปวดไปทั้งตัวเลยครับ
อื้อฮือ
ค่ะ อืมปวดไปทั้งเนื้อทั้งตัวเนาะ
ปวดไปเบิดเนื้อเบิดตัว
แล้ว
อืม
จ้ะ
ตอนนี้ทานไป2กล่องอาการปวดเนื้อปวดตัวเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะดีขึ้นไหม
โอ้รอบหลังนั้นซื้อมาห้ากล่องหกกล่องมั้ง
อืมอืมๆๆค่ะๆๆ
อืม
ก็กินทานไปหมดแล้วก็ดีขึ้นจ้ะ
อา
จ้ะดีขึ้นดีขึ้นมากไหมคะคุณพี่
ดีขึ้นมากจ้ะ
อื
อ๋อ
มค่ะๆๆก็เนาะอันนี้ทางบริษัทของเรานะคะทีมงานของยาสมุนไพรแคปซูล DLC ก็โทรมาสอบถามเยี่ยมยามถามข่าวค่ะคุณพี่
ก็ดีใจด้วย
จ้ะ
ค่ะก็ดีใจด้วยเด้อที่หายปวด
เนาะ อืม ค่ะ
ค่ะถ้ายังไงถ้ารับประทานหมดอยากซื้อต่อก็โทรมาเบอร์เก่านั่นแหละค่ะสั่งซื้อได้ทางเก่าเหมือนเดิมนั่นแหละเนาะคุณพี่เนาะ
โอ้ จ้ะจ้ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
จ้ะ
นะขอบคุณมากเลยนะคะสำหรับ
ค่ะ นะคะขอบคุณค่ะ
พี่หนิง
นครศรีธรรมราช อันพี่ปูเพิ่นโทรไปแล้วเพิ่นก็ลืม <chuckles> รึจั่งใดรึเพิ่นโทรมาจั่งใด
พี่หนิงบ่แม่น สงสัยจะโทรแต่หลายมื้อ
บ่
บัดนี้มันบ่ติดบ่แม่นเราโทรแต่
เออ
มื้อวานมื้อก่อนนี่บ่
<chuckles> ก็งงเนาะค่ะเนาะพี่น้องนะคะเพิ่นโทรกลับคืนมาค่ะ
ค่ะ บัดนี้เพิ่นคือดีแท้เพิ่นโทรกลับมาเอ้า
เออแฟนเพลงจากทางนครศรีธรรมราชค่ะพี่น้องนะคะ
นครศรีธรรมราช อุ๊ยน่ารักน่ารักมากเลย
น่ารักมากเลยค่ะนะคะ
ค่ะ
กินแล้วก็ดีเนาะนะคะ
อืม ค่ะ
ก็อยากได้ยินจั่งซี้ล่ะค่ะพี่น้องนะคะ ผู้ใดซื้อไปอยู่ไปกินแล้วเราก็อยากได้ยินนะคะ
แม่นตัว
อยากได้รับผลตอบรับที่ดี
อืม
อยากได้ยินว่า โอ๊ย มันดี มันเซานะคะพี่น้องนะคะ
ค่ะ อืม
เออ เซาแล้วก็กินต่อได้ค่ะนะคะ กินต่อเนื่องคือดูแลร่างกาย เป็นยาสามัญประจำบ้านที่แบบว่ากินต่อได้ยังได้
เดี๋ยวเบิ่งกันเด้อไปทางหาพี่น้องบึงกาฬก่อนเพิ่นโทรกลับมาเมื่อกี้นี่
ค่ะ บึงกาฬก็โทรกลับมาค่ะพี่น้องนะคะโทรไปแล้วบางทีเพิ่นบ่ได้รับสาย
ค่ะอืม แม่นค่ะบางเทื่อเพิ่นบ่เอาโทรศัพท์ไปนำ
นะคะเพิ่นอาจจะมีธุระอยู่ค่ะนะคะ
อืม
ก็โทรกลับคืนไปถาม
โอ้ดีมากเลยนะเมื่อกี้
ค่ะ
จังหวัดไหนนะพี่หนิงเมื่อกี้
นครศรีธรรมราช
นครศรีธรรมราชโอ้เฮาไปไต่พู้นตั่วนี่เนาะ
ธรรมราช <laughs> ทางใต้พู้นนะคะพี่น้องนะคะ
อืม
ขายดีทั่วไทย
ฮัลโหล
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ใช่คุณกชกรชาวนาไหมคะ
ค่ะ
ค่ะอันนี้โทรจากศูนย์ยาสมุนไพรแคปซูล DLC นะคะยาบรรเทาปวดเด้ออยากโทรมาถามข่าวค่ะ
อือฮึ
จ้ะ
อันซื้อไปกินเองบ่จ้า
อันให้พ่อกินจ้ะ
ให้พ่อกิน
โอ้ซื้อให้พ่อกินอีพ่ออยู่นั่นบ่ตอนนี้
บ่ตอนนี้อันออกมาขายของอยู่ข้างนอกจ้ะ
อ๋ออีพ่อซื้ออีพ่อกินอีพ่อเลาปวดหม้องใดจ้า
โอ้ยหลายหม่องปวดหมด
<laughs> แล้วซื้อ
<chuckles>
ให้เลากินเบิดจักกล่องแล้ว
<chuckles>
อีพ่อเรากินมื้อจักกล่องแล้วเฮ้ย บ่แม่นสี่กล่องหรอบ่จ้ะ
4 กล่อง
อันเลาเป็นจั่งใดซุมื้อนี้เลาเซาบ่เลาไข้บ่เลาดีขึ้นหลายบ่
เราแต่ว่าเราไข้อยู่เด้ล่ะแต่ว่าเราเนี่ยผู้เฒ่าเราบ่อยู่บ่เซาแหม
อืม
โอ๊ย
โอ๊ยเลามัน
เลาแข็งแรง
อือ
อืมๆ
อันนี้เราไปเฮ็ดเวียกดูเนาะคนบ่อยู่ซื่อๆเนาะกินมันก็
อ้าว ค่ะ
<chuckles>
คือเก่ามันตั่ว
ย
เออ
นั่นล่ะกินแล้วแฮ่งเฮ็ดเวียกตื่มได้แฮ่งดีแล้วถูกคิงเลาแล้ว <laughs>
แต่ว่าเพิ่นน่ะว่าเพิ่นนั่นไข้แน่อยู่ไข้ก็กินยาอันอื่นเพิ่นว่า
<chuckles> โอ
อืมค้่ะๆ
ค่ะ ๆ
อืม อ่ะก็โทรมาสอบถามล่ะคัน จั่งใดก็ขอบคุณหลายๆเด้อบอกอีพ่อแหน่เด้อว่าทีมงานน่ะสาวบางปูโทรมาถามเด้อ
จ้าจ้าจ้า
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
<chuckles>
ค่ะสวัสดีค่ะ
เออ
เนี่ยเราน่ารักน่ารักเนาะโทรไปบ่ติด
<clears throat> โทรกลับมา
แล้วก็โทรกลับมา
ค่ะ
เราซื้อให้อีพ่อเรากินบัดกินแล้วบ่อยู่บ่เซาเดะอีพ่อก็ได้เฮ็ดเวียกเนาะ70-80แล้วยังดูยังมันอยู่
อือฮึ <laughs> โอ๊ย บ้านเราเป็นจั่งซั้นตั่วอีพ่ออีแม่บ้านเราเพิ่นดู๋
นี่ พี่หนิง ได้ยินบ่เพิ่นว่าบั่งหั้นเลาว่าเลาดีขึ้นหลาย
ค่ะ เออ
เซาปวด
ค่ะ
เซาปวดแต่ว่าเสียอย่างเดียวเลามันหลาย
ก็ไปเฮ็ดเวียกคือเก่า <laughs> แต่สะออนพี่น้องเอ๊ย
<laughs> ค่ะ
จั่งซั้นล่ะเนาะนะคะ
อืม
อีพ่ออีแม่บ้านเราเพิ่นดู๋
ค่ะ
เพิ่นหมั่นตั่วนะคะ ให้อยู่บ้านซื่อซื่อจ้างซะเด้อนะคะเออ
ว้ายบ่ได้แล้วนะคะ
ให้อยู่ซื่อซื่อซะล่ะนะคะเนาะเอา
อืม
ก็ให้ขอให้แข็งแรงก็แล้วกันเนาะนะคะ
ค่ะ
มีปัญหาปวดเมื่อยขึ้นมา อย่าลืมซุมื้อนี้ โอ๊ย สบายแล้วเด้อ มียา DLC นะคะ
ค่ะ
สำบายใจกินแล้วก็สำบายใจพร้อมเดะพี่ปู
เอาไปหา พี่น้องพนมไพรก่อนเด้อพี่หนิงบัดนี้เรา
ค่ะ บ่มีสารสเตียรอยด์ค่ะพี่น้อง
ค่ะ
กินได้เลย
จ้ะ
ดูแลร่างกายได้หลายระบบ
อืม
กินข้าวแซ่บ
ค่ะ
นอนก็หลับ
แม่นตั่ว
ถ่ายก็คล่อง
โอ๊ยใจแม่นคัก
เฮ้ยดีซุอย่างดี
กินข้าวแซ่บนี่แฮ่งแม่นดีเด้อคันยามกินบ่ได้นะ
<laughs>
ฮัลโหล
คนสิคิด
อืม
สวัสดีค่ะ
ครับ
อ่าคุณพ่อสุภากุลหอมแม่นบ่จ้า
โอ้แม่
อ๋อ
คุณแม่สุภากุลหอมบ่จ้า
ฮัลโหลจ้า
ค่ะคุณแม่คะอันนี้ดีเจสาวบางปูดีเจพี่หนิงเด้อโทรหาอีแม่
เออ
ค่ะ
อันโทรถามข่าวเรื่องกินยาสมุนไพรแคปซูล DLC อีแม่ซื้อไปกินเองบ่จ้า
จ้า
ค่ะกินหมดจักกล่องละจ้าแม่
อืม
อันแรกมันทั้งเบิดมันเท่าไหร่16กล่องบ่
16 กล่อง
อื้อฮือ
จ้าปวด
เออมาอ่านให้ตัวข้าเจ้ามาญาติเอานำ
โอ้
สามแผงหรือสี่แผ
อ๋อค่ะ
<laughs> ค่ะค่ะค่ะเพิ่นว่าเอา
งนี่ล่ะ
อืม
ไปกินน้ำ4กล่อง5กล่องเอาคุณแม่ปวดหม้องใดเจ็บหม้องใดค่ะคือได้กินยา
จ้า
DLC
ปวดหัวเข่า
อืมปวดหัวเข่าปวดหลาย
อืม
ปวดเข่าปวดเส้นปวดเอ็นค่ะโอ้ยปวดมาตั้งหลายปีแล้ว
บ่แม่ปวดมาโดนแล้วบ่
โอ้โฮ แต่หลายปีอา
อืมทานโทษเด้ออีแม่อายุจักปีคะตอนนี้
64อ่ะ
โอ้
64 ปีค่ะ
64 ก็สิปวดมาโดนเติบอยู่เนาะแม่แนวเราเฮ็ดเวียกเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนาะ
ปวดมาโดนเติบอยู่
อือฮึ
จ้า
อืมกินแล้วเป็นจั่งใดล่ะซุมื้ออีแม่
กินแล้วก็ให้แม่อยู่เบาตัวเบาโต
อืม
อือฮึ
เออหัวเข่านี่เจียนที่มันลั่นดังปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บมันก็ไข้แน่แล้ว
ค่ะ
อือฮึ
อืมอ่ารู้สึกว่ามันดีขึ้นหลายแม่นบ่แม่
จ้า
ค่ะอะก็กินไปเรื่อยๆเด้อแม่เด้อมันกินยาสมุนไพรเนี่ยดีต่อสุขภาพอยู่แล้ว
จ้ายัง จ้า
ค่ะคันอยากได้ก็โทรสั่งใหม่ก็บอกพี่น้องป้องปายบอกอีพ่ออีแม่รอเรือนข้างกันนำแหน่เด้อ
จ้าจ้า
ค่ะฝากไว้นำล่ะค่ะคุณแม่ขอบคุณหลายให้เซาเจ็บเซาปวดเด้อแม่เด้อ
จ้าจ้ายังเหลืออยู่แผงหนึ่งอยู่ค่ะ
จ้า ค่ะจั่งสั่งจั่งซื้อใหม่เด้อแม่ก็โทรเบอร์เก่าหั้นล่ะ
เออค่ะ
จ้า
ค่ะ
จ้ะ
ขอบคุณค่ะ
เสียบ่กี่มื้อดอกเดี๋ยวก็สั่งอีกแล้วกินนั่งอยู่แผงหนึ่งอยู่
จ้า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 
เออจ้ะๆเออขอบคุณหลายๆเนาะ
ขอบคุณหลายนะคะคุณแม่
จ้ะ
ทาง
พนม
พนมไพร
ทางไสพนมไพร
ร้อยเอ็ด
พนมไพร 101ค่ะนะคะพี่น้อง
ใกล้ๆ กินแล้วดีขึ้นหลายเห็นบ่
ประทับใจ
พี่หนิง
ค่ะ
อันละว่าเราสั่งไปหลายๆกล่อง10กล่อง อันพี่น้องมาญาติเอาไป4-5กล่องว่าซั่น <laughs> เออ
สั้นแล้วสั้นแล้วกินดีแล้วก็บอกต่อผู้อื่นก็อยากกินนำนะคะเนาะ
ค่ะ อืมอะ
อันยา DLC ของเราขายดีก็ญ้อนจั่งซี้ล่ะพี่ปู
ค่ะแม่นค่ะบอกต่อๆกันเนาะผู้ใดฟังอยู่ตอนนี้ผู้ใดเบิ่งอยู่ตอนเนี้ยนะคะอยู่ในมือพี่ปู่เนี่ยนะคะโทรสั่งซื้อเลย290บาทนะคะอย่าทนเจ็บอย่าทนปวดนะคะเบอร์โทรเฮาเนาะพี่หนิงเนาะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะเบอร์โทรอยู่หน้าจอค่ะนะคะพี่น้องจดไว้นะคะจดทันจดได้แล้วก็โทรหาได้นะคะ
เออ ค่ะ อืม ค่ะ
อยากได้จักกล่องจักกล่องสั่งน้อยสั่งหลายเพิ่นก็ส่งให้ฮอดบ้านคือเก่านะคะเก็บเงินปลายทางเด้อสะดวกค่ะนะคะสะดวกมาก
ค่ะ ใช่ อืม
DLC
ค่ะเอาไปฟังเพลงฟังลำ
ไม่มีสารสเตียรอยด์
ค่ะเวลา <laughs>
<laughs> สิพาไปฟังเพลงฟังลำแล้วนะคะพี่น้องนะคะเดี๋ยวจั่งกลับมาคุยกันต่อค่ะคุยแล้วก็ติด
ค่ะ ค่ะ
ซั้นตั่ว <laughs> เออเอาไปฟังเพลงฟังลำกันค่ะพี่น้องเดี๋ยวจั่งกลับมาพ้อกันใหม่ค่ะ
<laughs> ค่ะ